ค่ะเพื่อนๆค่ะ สุดยอดมาก ดูก่อนนะคะนี่ค่ะ คื่นช่ายภูมิใจมากเลยนะคะ ครั้งแรกที่มาอยู่อังกฤษแล้วปลูกต้นคื่นช่ายสวยงามขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นคื่นช่ายฝรั่งนะคะ แกงเขียวหวานนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะแกงเขียวหวานไก่ให้พ่อใหญ่กับเด็กๆ ตอนนี้กำลังเคี่ยว พริกแกงลงไปพริกแกงเขียวหวานเดี๋ยวเรามาใส่กะทิลงไปค่ะ กะทิตาอร่อยดีนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ สูตรแกงเขียวหวานแม่สมศรี ผัด พริกแกงกับ น้ำมันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มาใส่ หัวกะทิตาอร่อยดีลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ เราถึงจะใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ ผัดกะทิ ให้แตกมันนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ ว้าว แกงเขียวหวานของเราจะหอมหรือไม่หอมอยู่ตรงที่เรา เคล็ดลับตรงที่เราผัดพริกแกงนะคะเพื่อนๆค่ะ ใจเย็นๆค่ะทำกับข้าวเราต้องใจเย็นๆ พ่อใหญ่ชอบมากเลยนะคะ แกงเขียวหวานไก่ค่ะวันนี้ ตอนนี้ใส่เนื้ออกไก่ลงไปแล้วนะคะ เนื้ออกไก่ล้วนๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ใบมะกรูดและก็ พริกชี้ฟ้าลงไปค่ะ นี่ แกงเขียวหวานของเราใส่เนื้ออกไก่ล้วนๆเลยค่ะ เรารอให้เดือดสักพักนะคะ วันนี้แกงแบบข้นๆมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำง่ายๆมากเลยนะคะ แกงเขียวหวานบ้านนี้ ทำครั้งไหนก็หมดทุกครั้งนะคะพ่อใหญ่ชอบมากค่ะ เพื่อนๆดูสีนะคะ แกงเขียวหวานไก่ เนื้ออกไก่ล้วนๆ ดูสีนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่บวบฝรั่งลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ มีแต่เนื้ออกไก่ล้วนๆ เพิ่มพอดีหาหน่อไม้ไม่มี ไปได้ บวบฝรั่งมาแม่สมศรีก็ใส่ลงไปค่ะ ไม่อยากให้กินแต่เนื้ออกไก่ล้วนๆ ใส่บวบฝรั่งไปด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ บอกเลยว่าวันนี้แซ่บมาก แม่สมศรีจะกินกับขนมจีนนะคะเพื่อนๆค่ะมาค่ะ มาทานด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ แกงเขียวหวานนะคะ ใส่บวบฝรั่งนะคะ แม่สมศรีหั่นเป็นกลมๆลงไปหั่นแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ กระทะเดียวกินกันทั้งบ้านค่ะ ทั้ง พ่อใหญ่และลูกเลี้ยงนะคะ ก็กินด้วยกันค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ เพื่อนๆค่ะ มารีวิวต้นคื่นช่ายปลูกเองนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก่อนที่แม่สมศรีจะไปสเปนนะคะ แม่สมศรีก็เอามาปักลงดินไว้ก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเกิดหรือว่าไม่เกิดนะคะ ตอนนี้ผ่านไป 3 อาทิตย์สวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะมาเก็บเขาไปกินกับแกงเขียวหวาน ขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานค่ะ ก็มาเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ คื่นช่ายภูมิใจมากเลยนะคะ ครั้งแรกที่มาอยู่อังกฤษและปลูกต้นคื่นช่ายสวยงามขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นคื่นช่ายฝรั่งนะคะ